อยากร่ำรวยให้ทันเงินเฟ้อในยุคนี้ทำได้ยังไง ถ้าคุณยังหาเงินแบบเดิมๆ คุณแพ้เงินเฟ้อแน่นอน วันนี้ค่าครองชีพแพงขึ้นทุกอย่าง เงินเดือนรายได้ยังเท่าเดิม แต่อยากรวยทันเงินเฟ้อต้องทำสามอย่างนี้ ข้อที่หนึ่งก็คือเพิ่มรายได้เสริม หาเงินหลายทางอย่าพึ่งแค่เงินเดือน ข้อที่สอง ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มตามเศรษฐกิจ เช่น ทองคำ หุ้นกองทุนและอสังหา แต่ต้องมีความรู้จริงนะต้องรู้จริงถึงจะสามารถลงทุนเพื่อที่เรียกว่าไม่ผิดเขาเรียกว่าไม่ผิดทางไม่ผิดเพี้ยนนะคะสามพัฒนามี skill ทำเงิน เรียนรู้การตลาด การขายออนไลน์ การทำเงินยุคใหม่นะแล้วก็นะต้องตระหนักเตือนตัวเองไว้ว่าเงินเฟ้อไม่รอใคร ต้องรวยให้ทันก่อนที่มันจะดูดเงินในกระเป๋าของเราจนหมด กดไลค์กดแชร์ไว้เตือนใจ กดติดตามจะได้ไม่พลาดวิธีทำเงินในยุคนี้ค่ะ